สวัสดีครับพบกับผมเอ็มทักอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานหน้าจอจักรยาน Recumbent Bike รุ่น RB3 จาก Homefittools ครับผมขั้นตอนแรกก่อนการใช้งานนะครับแนะนำกดปุ่ม Reset ค้างไว้ สามถึงห้า วินะครับหน้าจอจะได้ Reset ค่าทั้งหมดออกมาครับผม ซึ่งค่าหน้าจอรุ่นนี้นะครับมันจะบอกเลยคือหนึ่งคือความเร็วครับผม แล้วก็จะเป็นเรื่องของเวลาครับ ระยะทางครับผม แคลอรี่ครับ ชีพจรของหัวใจครับผมและก็รอบปั่นโดยรวมครับ วิธีการดูค่าแต่ละอย่างนะครับลูกค้าแค่กดโหมดครับผมและสังเกตจุดที่ข้างล่างนะครับว่าหยุดที่ตรงไหนยกตัวอย่างเช่น ที เอ็ม อาร์ ครับผมคือเรื่องของเวลาครับ เอส พี ดี นะครับผม speed เรื่องของความเร็วในการปั่นครับ ถัดมา ดี ไอ เอส ครับผมจะเป็น distance ระยะทางครับเอาไว้ดูว่าเราปั่นได้กี่กิโลแล้ว ถัดมาครับผม ซี เอ แอล คือส่วนของแคลอรี่ครับจะได้บ่งบอกว่าวันนี้เราปั่นไปทั้งหมด burn ไปทั้งหมดกี่แคลครับ ถัดมาครับ โอ ดี โอ เป็นรอบปั่นโดยรวมซึ่งส่วนนี้มันจะไม่สามารถ reset ได้นะครับแต่มันจะเป็นส่วนที่บ่งบอกว่าตั้งแต่ลูกค้าซื้อมาเนี่ยปั่นไปทั้งหมดกี่นาทีครับผม ถ้ากดโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็นส่วนของหัวใจครับผมซึ่งส่วนนี้นะครับมันจะได้บ่งบอกว่าเราปั่นไปเนี่ยชีพจรการเต้นของหัวใจเราเด้งไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถัดมาเรามาดูส่วนของการตั้งค่าหน้าจอดีกว่าครับว่ามันสามารถตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างครับผมสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้เลยคือ เวลาระยะทางแคลอรี่และก็หัวใจครับผม ส่วนวิธีการตั้งค่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันก่อนเลยครับ อย่างแรกนะครับผมสิ่งที่ลูกค้าควรจะตั้งเลยคือเป็นส่วนของเวลาครับแต่ลูกค้านะครับแล้วลูกค้ากดเลือกเนี่ยสังเกตตรงมุมซ้ายล่างนะครับมันจะมีคำว่าสแกนขึ้นอยู่ถ้ามันขึ้นปิดๆอย่างเงี้ยแสดงว่าหน้าจอเนี่ยมันจะ run auto ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆวิธีการบังคับให้มันหยุดนะครับเราสามารถกดโหมดได้หนึ่งครั้งครับ มันจะหยุดไปเท่ากับว่าตอนนี้มันล็อกหน้าจออยู่ที่ ดี ไอ เอส คือระยะทาง แต่ถ้าลูกค้าอยากตั้งเวลานะครับให้เรากดโหมดมาเรื่อยๆเลยครับผม สแกนขึ้นนะกดอีกรอบนึงปุ๊บมันจะค้างอยู่ที่เวลา ที เอ็ม อาร์ ครับผม ถ้าลูกค้าจะตั้งเวลาเรากดปุ่มเซตหนึ่งครั้งครับ เราสามารถเลือกเลยนะครับว่าเราจะตั้งทั้งหมดเนี่ยกี่นาทีหรือจะกดค้างก็ได้ครับ หากลูกค้ากดแล้วมันเลยเราอยากวิ่งแค่สิบห้าแต่กดโดนสิบหก ให้กดคำว่า reset ครับ มันจะเป็นศูนย์แล้วก็กดใหม่ได้เลยครับผม แต่ถ้าลูกค้าตั้งเวลาจนพอใจแล้วนะครับอยากเปลี่ยนไปตั้งอย่างอื่นนะครับให้กดโหมดอีกหนึ่งครั้งครับ อ่ะโหมดนี้ เอส พี ดี คือโหมดของ speed ความเร็วตั้งค่าไม่ได้นะครับขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราปั่นได้เท่าไหร่ ถัดมาครับผม ดี ไอ เอส distance ระยะทางครับผมซึ่งส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าได้ครับกดปุ่มเดิมเลยกดปุ่มเซตครับผม ลูกค้าอยากปั่นกี่ร้อยเมตรกี่กิโลสามารถกดทีละครั้งหรือว่ากดค้างแบบนี้ก็ได้ครับผมอ่ะ ถ้าลูกค้าเลือกแล้วแต่อยากเลือกอย่างอื่นอีกนะครับให้เรากดโหมดครับผม ซี เอ แอล ส่วนของแคลอรี่นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เช่นกันครับ กดปุ่มเดิมเลยครับผม จะกดค้างทีเดียวก็ได้หรืออะไรก็ได้ยังไงได้หมดเลยครับ อ่ะ ถ้ากดโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็น Audio ส่วนนี้ตั้งค่าไม่ได้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นชีพจรของหัวใจครับ เมื่อลูกค้าอยากตั้งให้กดปุ่มเซตเหมือนเดิมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นศูนย์กดหนึ่งครั้งจะขึ้นที่ สี่สิบ อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราจะคุม heart rate เท่าไหร่ไม่อยากให้หัวใจเต้นเกินเท่าไหร่ครับผม ซึ่งถ้ามันเต้นเกินเนี่ย หน้าจอจะมีเสียงดังแจ้งเตือนอย่างนี้ครับ เราจะได้รู้ว่ามันถึงพิกัดที่เราตั้งเอาไว้แล้วครับ เราจะตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับผมค่าที่พูดไปสามารถตั้งแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือตั้งรวมทั้งหมดสี่อย่างก็ได้ หากลูกค้าอยากตั้งแค่เวลา พอตั้งเสร็จปุ๊บลูกค้าก็แค่เริ่มปั่นหน้าจอก็จะทำงานอัตโนมัติเองครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมลูกค้าที่ตั้งค่าการใช้งานนะครับ ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าทำถึงจุดหมายแล้วนะครับ หน้าจอจะมีการแจ้งเตือนเป็นเสียงดังแบบนี้ทั้งหมดเลยครับผม
สามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม